สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่อง Mai Nia สองมง Channel นะคะ คลิปนี้ไมเนียก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูชีวิตของคุณหนูฟ้ากันนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยคุณหนูฟ้าจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ทะเลกันค่ะ ทะเลมันแค่ปากซอยนะคะ แต่ปากซอยที่พูดถึงเนี่ยต้องเดินทางขึ้นเครื่องไปนะคะ เดินไปไม่ได้ค่ะ ถ้าจะให้เดินทางนะคะ คุณหนูฟ้าก็คงต้องเดินทางประมาณ 1-2 เดือนนะคะ มันถึงจะถึงนะคะทุกคน แล้วก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลก็ต้องเก็บกระป๋องกระเป๋านะคะ วันนี้คุณหนูฟ้าก็ไปคนเดียวนะคะ ไม่มีใครไปด้วยค่ะ มีใครสนใจจะไปเที่ยวทะเลกับคุณหนูฟ้าบ้างไหมคะทุกคน ก็ไปขึ้นเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหนูฟ้าเนี่ยจะตกเครื่องเอาค่ะ ถ้ามาช้านะคะก็คือแบบเขาไม่รอเรานะคะ นี่ก็จะเป็นตอนที่มาถึงก็ไปหาที่นั่งของตนเองค่ะ ก็จะวางกระเป๋าเอาไว้นะคะทุกคนแล้วก็นั่งที่ของตนเองให้มันเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตอนที่มาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือมาถึงแล้วค่ะ เราจะไปดูทะเลกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงมันจะสวยไหมไปกันเลยค่ะ ทุกคนที่มาเที่ยวทะเลนะคะ ก็ต้องแบบผ่านตรงนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็คือแบบเข้าไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นตอนที่มาถึงกันแล้วก็คือแบบสวยมาก สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย อยู่ใกล้ทะเลนี้นะคะ เขายังไม่ได้เปิดรีสอร์ทนะคะ เราก็เลยต้องไปหาโรงแรมพักที่อื่นค่ะ นี่ก็จะเป็นวันแรกเลยนะคะ ที่มาถึงก็จะมาเที่ยวทะเลเลยค่ะ ทะเลที่นี่นะคะก็คือแบบสดใสมากเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้มานะคะ ก็คือแบบมาได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคุณหนูฟ้ารับประกันค่ะ ก่อนจะไปลงทะเลนะคะ ก็ต้องเซลฟี่หน่อยนะคะ ใครที่มาทะเลนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน หลังจากเล่นเสร็จนะคะ ก็คือเหนื่อยมากเลยค่ะ ก็เลยมาดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะที่อยู่บนตัวของคุณหนูฟ้านะคะ ใครเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ทุกคน วันนี้คือแบบอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ดื่มมะพร้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะ คุณหนูฟ้าก็จะพาทุกคนเนี่ยเดินไปดูตรงนั้นนะคะ มันคืออะไร มันก็คือน้องหอยนั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นหอยแบบทะเลนะคะ เราก็จะลองจัดเอามาดูนะคะ ลองฟังเสียงของน้องเขาบ้าง อู้ทุกคนทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทุกคนถ้าใครนะคะ ไม่เคยเห็นก็ลองมาดูได้นะคะ อยู่ที่ทะเลนี่เองค่ะ หลังจากดูน้องหอยเสร็จนะคะ เราก็จะกลับไปที่พักก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นวันที่ 2 ของการมาเที่ยวทะเลนะคะ วันนี้เราก็จะใส่เป็นแบบชุดสีชมพูนะคะ ที่จริงอ่ะเราชื่อคุณหนูฟ้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ชอบสีฟ้านะคะ แต่ดันไปชอบสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพูแทนนะคะทุกคน แต่เรื่องของสีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เราก็จะเที่ยวให้แบบสนุกไปเลย ขออนุญาตถ่ายรูปพี่หน่อยได้ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะคุณพี่คะ เราก็จะถ่ายรูปคุณพี่เขานะคะ เก็บเอาไว้ในกล้องของเราค่ะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะ หรือว่าเดินไปดูทะเลต่อนะคะทุกคนคะ ทุกคนคะ เราเที่ยวทะเลกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็คือแบบจะต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ที่จริงยังไม่อยากกลับบ้านนะคะ คือแบบแต่มีเรื่องด่วนจริงๆนะคะ ที่จะต้องแบบกลับบ้านนะคะทุกคนคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ คุณหนูฟ้าก็จะมากับคุณแฟนนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวทะเลกันอีกนะคะ เดี๋ยวจะมีคนถามมาอีกด้วยนะคะ ว่าทำไมคุณแฟนไม่มาด้วย ก็คือครั้งนี้เนี่ยคุณแฟนเขาแบบไม่ว่างจริงๆนะคะ เขาต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ หนูฟ้าก็เลยได้มาคนเดียวนะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วย คลิปต่อไปนะคะ คุณหนูฟ้าจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าคำพูดคำไหนของพี่ที่ไม่สุภาพ น้องๆทุกคนไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ ที่พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพราะความบันเทิงแล้วก็ความสนุกเท่านั้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตอนที่มาถึงห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คลิปต่อไปคุณหนูฟ้าจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Mai Nyiab Xaum Hmoob Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือว่าต่อไปนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ มาเป็นคุณหนูฟ้าก็ได้นะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ขึ้นฟีดเราก็จะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ แต่ถ้าคลิปนี้ไม่ขึ้นฟีดเนี่ยเราก็จะไม่เปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะว่าชื่อเดิมของเราเนี่ยก็บอกถึงตัวตนของตนเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ